ถ้าพูดถึงเคล็ดลับการดูแลสีผิวให้สม่ำเสมอทั่วเรือนร่างของจิ๊บนะคะ จิ๊บยกให้กับเวโรนิก้าเลยค่ะ การทาสกินแคร์ที่หน้านะคะ จะทำให้เราบำรุงหน้าได้อย่างเดียว แต่การทานวิตามินซองนี้นะคะ จะช่วยให้สีผิวที่หน้าและผิวตัวเนี่ยสม่ำเสมอกันค่ะ เพราะเป็นการปรับสีผิวจากภายในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นวิตามินที่เรารวมสารสกัดไว้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชนิดนะคะ ในปริมาณความเข้มข้นที่สูงมากๆ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เราเลือกใช้สารสกัดที่เป็นเกรดออร์แกนิกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกายแน่นอน หลังจากที่ทานซองนี้เข้าไปแล้วเราจะได้ผลลัพธ์อะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าผลลัพธ์ที่จะได้นะคะ หนึ่ง คือผิวกระจ่างใสทั่วหน้าทั่วตัวนะคะ สอง ลดการอักเสบและเกิดสิวได้ค่ะ สาม คือทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ เรียกว่าเป็นวิตามินที่ผู้หญิงควรจะทานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ วิตามินตัวนี้นะคะ มีสารสกัดที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซึ่งเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะคะสำหรับโลกในยุคปัจจุบันนี้นะคะ เชื้อโรคเยอะมากๆ การที่เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ย จะทำให้เราป่วยได้ยากขึ้นนะคะ บอกได้เลยว่าวิตามินตัวนี้จิ๊บทานมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ยังคงใช้ต่อเนื่องและสิ่งที่เห็นได้ชัดเลย ไม่ว่าวัยเราจะขยับไป มากขนาดไหนนะคะ ผิวเราก็ยังดูอ่อนกว่าวัยค่ะ ที่สำคัญคือรสชาติทานง่ายและมีความปลอดภัยสูง เพราะว่าวิตามินตัวนี้นะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของโรงพยาบาลค่ะ และช่วงนี้นะคะ วิตามินตัวนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ สอบถามโปรโมชั่นนะคะ ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ